โดนเกรียนคา stream ไม่เล่นไม่ฟาร์ม ไม่ทำอะไรเลยเอาละค่ะวันนี้คุณอยู่กับรายการคุณหญิงสู้ชีวิต
Nope.
EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าสู้ชีวิตตลอด ถามว่าคนดูเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะ 40 50 แต่ทำไมยังมีเกรียนอยู่ต้นเรื่องมาก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ
No.
ไม่ฟอกไม่ฟาร์มเต้นอย่างเดียว คือในใจหญิงก็เอะใจแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเขาก็ฟาร์มดอกนะถ้าเต้นเสร็จแต่ก็เต้นไปเรื่อยๆ โอเคเขาเริ่มฟาร์มแล้วหญิงก็ดีใจแล้วค่ะดีนะที่ไม่ออก
Okay.
แต่ทว่าพอฟาร์มเสร็จนะคะ ก็ยืนนิ่ง แล้วก็วิ่งเข้าพุ่มไปหลบในพุ่มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้เลนกลาง 3 ตัวหญิงก็เลยโดนหนักมากเลยค่ะ ตุยไป ซึ่งพี่ซานิของเราก็ไม่ฟาร์มค่ะหญิงจึงตัดสินใจมาฟาร์มเอง เพราะว่าถ้ามันไม่ฟาร์มทีมเราก็ไม่มีตัวฟาร์มได้แล้วค่ะ ซึ่งพี่ซานิของเราก็ยืนเก๊กหล่อค่ะ ไม่ฟาร์มไม่ทำอะไรเลย แต่พอหญิงจะฟาร์ม creep เสร็จนะคะ นางก็เหมือนจะห่วง creep นะคะ ก็วิ่งมาลาดเนี่ยค่ะ นางก็จะทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ นี่เรียกได้ว่า toxic อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอเอา buff แล้วยังวิ่งเข้าไปแจกอีก ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ fight 4-5ยังไงก็ชนะยากอะแม่ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ท่องไว้นะคะว่า late game ลิเลน่า late game นะลูก late game เป็นของเรา ฉันก็พยายามหาจังหวะฉาบฉวยในการเล่นนะคะ แต่ทว่าฉันก็ได้ตุยลงไป แต่ก็ยังดีที่พ่อหนุ่มอันเลนของเรานะคะ ดันป้อมขึ้นไปสูงมาก และนางก็ไม่ทำอะไรนะคะ กดสติกเกอร์ใส่เราแบบนี้แล้วก็ยืนเต้นหญิงก็ทำได้อย่างเดียวแหละค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มไป ลูกเพจคนอื่นก็น่ารักนะคะ
Okay.
บอกว่าพี่หญิงสู้ๆอย่ายอมแพ้ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นแหละค่ะ damage ใน team fight มันต่างกัน4ต่อ5ซึ่งตัวดิฉันเองไม่มีบทบาทหรอกค่ะหนีฟาร์มอย่างเดียวนางทาร่าก็มาป่วนป่าเวอร์เพราะว่าเราก็ไม่มี punish แต่ดีที่ลาดบูมาได้ ซึ่งหญิงก็โกรธทาร่ามากเลยนะคะ มันชอบมาเวทป่าเราหญิงก็เลยจะจัดการนางให้ดูนะคะ นี่ปล่อยลูกบอลออกไปแล้วก็1 2แปลงร่างตุยไปดิทาร่าอย่ามันแต่กว่าจะตายได้นะคะ ช่วยกัน burst เป็นชั่วโมง ทุกคนเห็นภาพอะไรนี่มะบอทมันยังใจดีช่วยเราดัน creep เลยจ้าเนี่ยพวกแกดูสิขนาดบอทมันยังสงสารเราอะคือจังหวะนี้อะหญิงอยากลองเล่นดูนะคะ ก็เลยปล่อยบอลใส่อีกนิดไปแล้วก็จัดการตะปบแล้วก็1 2 เรียบร้อยตัวแตกไปนะคะ แต่ว่าเราเกือบเสียชีวิตเช่นกันค่ะ แต่เราก็หนีได้ ซึ่งจังหวะนี้บอกเลยว่าเป็นจังหวะพลิก fight นะคะอันเลนกระโดดเข้าไปใส่มูราดนะคะ แล้วก็ลงสับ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 นะคะทำให้อีกฝั่งตายไปถึง 2 ตัวและตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นั่นก็คือทาร่าลูกเพจนะคะ ก็ช่วยกันดันอย่างสุดใจจะไปจบป้อมแต่ว่าพี่ซานิของเราค่ะ ยืนเก๊กหล่อเวอร์จังหวะนี้บีบหัวใจมากค่ะ เพราะว่า creep เข้าป้อมแล้ว แต่ว่า creep ตายนะคะ แต่ดีที่มีชุดใหม่นะคะ หญิงก็เลยเข้าไปกว่นป้อมเทลก็ยิงแต่ป้อมนะคะทำให้เกมนี้เราชนะมาได้วอนคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ให้หยุดเธอกว่าจะได้มาแต่ละดาวมันเหนื่อยนะคะ